สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อก็กะว่าจะทำชะอมต้มกะทินะคะ อันนี้คือชะอมของเราค่ะ นี่ชะอมของเรานะคะ อันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะ
โอ้โห
เราก็จะเด็ดเอาแต่ใบมันนะคะ ก้านมันไม่ต้องค่ะอ่ะลูกสาวช่วยแม่
หัวหนาม
เราก็จะเด็ดเอาแต่ก้านมันนะคะ เอ้ยเอาเอาแต่ใบมันนะคะ ก้านมันอย่างเงี้ยไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่ามันแข็ง
มันกินไหมเย่
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปล้างก่อนค่ะ จบถั่วพูของเราก็เด็ดนะคะ เด็ดให้เป็นชิ้นๆเลยค่ะ เราต้มมะเขือกับถั่วพูก่อนนะคะ เราจะต้มให้มันนิ่มก่อน เดี๋ยวชะอมลงทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็ต้มมะเขือกับถั่วพูผ่านไป
สามนาท
สามนาทีแล้วนะคะ
ี
เราก็เอาชะอมลงไปได้เลยค่ะ ชะอมไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มแป๊บเดียวเราก็ขึ้นได้เลยค่ะ ถ้าเราต้มนานมันจะไม่กรอบนะคะ โอเคพักไว้ก่อนค่ะ นี่คือแล้วนะคะ เทกะทิลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าชะอมเราน้อยนะคะ เราก็เลยใช้กะทิกล่องเล็กค่ะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ นี่คือน้ำตาลของเราค่ะ ใส่ช้อนหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็คนเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะเนี่ย ปล่อยก่อน นี่น้ำกะทินะคะ ที่เราต้มไว้แล้วค่ะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ
กะทินี่หอมเหมือนทำขนมหวานกินเลยอะ
ใช่ มันต้องหอมสิลูกพ่อแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชะอมกะทิค่ะ แต่รู้สึกว่าหอมมาก
โห
กินกับ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ จะอร่อยอย่างนี้เลย เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชะอมต้มกะทิค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำทานได้นะคะ ทำง่ายนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็มีสูตรมีอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องอ้อไงจะใครล่ะด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามในช่อง Facebook ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือ
อร่อยค่ะ กับน้ำพริกกะปิ ชะอมกะทิของเรานะคะ
งาบ
อืม